สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะส้มจะเอาอีซูซุเข้าใหม่นะคะ มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ย้ำเลยนะว่าส้มอยู่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ แล้วก็เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 17.30 น.นะคะ เปิดทุกวันเลยเนาะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะคะนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดูเป็นตัวนี้เลยนะคะ กับอีซูซุคันนี้นะจ๊ะ เพิ่งได้มาใหม่เลยนะ ขออนุญาตเดี๋ยวพาเชิญชมนะคะ พาดูว่าคันนี้มีดียังไง ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเป็น Isuzu All New นะคะ ปี 2015 นะจ๊ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆสาขาลาดบัวหลวงเนี่ย มีสิทธิ์ก่อนนะคะ ได้เปรียบก่อนแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะคะ โทรเข้ามาหาส้มได้ที่เบอร์ 0851834250 หรือว่าแอดไลน์มาเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวส้มส่งรูปรีวิวเพิ่มเติมไปให้นะจ๊ะ คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะนะ ดูได้เลยนะคะ สวยมากๆทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่รับเป็นเงินสดนะคะ สามารถออกที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงได้นะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถออกรถที่เราได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเคสกับส้มได้ ส้มช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ให้ดูรอบคัน สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะนะ คันนี้นะจ๊ะ ติดตู้ติดลำโพงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะนะ พร้อมหุ้มมาเบาะหนังมาเรียบร้อยนะคะ นี่มี ชุดเครื่องเสียงมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ใครอยากได้รถน่ะ ตอนนี้นะคะส้มเปิดจองออนไลน์เพียงแค่ 88 บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูห้องเครื่องกันบ้าง เหมือนเดิมเลยนะคะกับ V88 สาขาลาดบัวหลวงนี่รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนนะคะ หรือว่า 10,000 กิโลเนาะรถทุกคัน มีแผ่นเพจนะจ๊ะผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ นี่ ไม่เป็นรถที่สวมซากมาจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะ เพราะว่า V88 ของเราเนี่ยรับประกันเลยนะคะ ว่าคัดสรรแต่รถกระบะเกรด A รถสวยๆมาให้แล้วนะคะนะ เพราะว่าของเราเนี่ยมี 3 สาขานะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถไปที่นั่นได้เลย สาขาแรกอยู่บางพลีสมุทรปราการนะคะ สาขาที่ 2 บางเลนนครปฐมนะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 ที่ส้มอยู่เนี่ยลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ ในส่วนของอีซูซุเรายังมีกันให้เลือกอยู่อีกมากมายนะคะ ใครผ่านมานะคะ สะดวกผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะส้มอยู่ V88 สาขาอยุธยานะคะนะ เดี๋ยวส้มแผนหน้าร้านไปให้อ่ะ ถนน 340 นะคะ กม.ที่ 35 นะจ๊ะ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ยโทรมาหาส้มได้เลยนะคะนะ นี่ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ที่ร้านเนี่ยจะมีในส่วนของทั้งรถ กระบะของแบรนด์โตโยต้าหรือว่าจะเป็นแบรนด์อีซูซุนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาทักทายกับส้มได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา V88 ทำคลิป รถสวยๆแบบนี้ออกมาให้ชมกัน เดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ